ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกาตาร์ซึ่งทัพ ช้างศึก ทีมชาติไทย ถูกจับอยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับซาอุดีอาระเบีย คีร์กิสถานและโอมานเกมแรก ช้างศึก จะปะทะกับคีร์กิสถานวันที่ สิบหก มกราคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ณ อับดุลดาบินคอลิฟา สเตเดียม ทีมชาติคีร์กิสถานภายใต้การคุมทัพของสเตฟานทาโควิชกุนซือวัย ห้าสิบเอ็ด ปีชาวสโลวาเกียประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก ผู้เล่นสู้ศึกครั้งนี้กองหน้าที่โอนสัญชาติจากกาน่าอย่างโจเอลโคโจวัย ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเพิ่งได้รับสัญชาติคีร์กิสถานแบบสดๆร้อนๆเข้ามาสู่ทีม นักเตะส่วนใหญ่ค้าแข้งอยู่ในประเทศตัวเอง และมีตัวผู้เล่น แปด รายที่ค้าแข้งอยู่นอกประเทศ มีทั้งที่อุซเบกิสถานฮ่องกงตุรกี โดยเฉพาะที่ตุรกีเบกนัสอันมัสเบฟคอฟที่ค้าแข้งอยู่ในทีมกาลาตาซารายยอดทีมแดงไก่งวงทีมที่เคียนแมนยูไปอันดับ สี่ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และรวมสตาร์ดังของพรีเมียร์ลีกไว้หลายคน ถึงทีมชาติไทยจะอันดับในฟีฟ่าแรงกิ้งต่ำกว่าทีมชาติคีร์กิสถานอยู่เกือบ ยี่สิบ อันดับ และสรีระร่างกายเรายังเป็นรองแต่เทคนิค และแท็กติกเราสู้ได้ผมเชื่อว่าทีมชาติไทยไม่แพ้ถ้าจังหวะทีเด็ดทีขาดเป็นใจอาจถึงชนะได้เลยมีความกังวลเดียวของทีมชาติไทย คือความฟิตประกอบกับเวลาการร่วมทีมแค่ เก้า วัน และขาดผู้เล่นอย่างชนาธิปสงกระสินและเอกนิษฐ์ปัญญาทำให้มีผลมากพอสมควรแต่ก็มั่นใจแผนของอิคิอิถ้าชอบคลิปแบบนี้เข้ามากดติดตามกันได้นะครับ